ดีแม็กเปลี่ยนโช้คหน้าพร้อมใส่ก้นโหลดหลังสองนิ้วกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้าวันนี้มาส่งงาน Isuzu ดีแม็กคันนี้ค่ะลูกค้าวิ่งเข้ามาค่ะต้องการให้ช่างแบงค์จัดทรงหน้าหลังใหม่เลยสำหรับคันนี้ค่ะก็คือหลังจากที่คุยกันเรียบร้อยเสร็จแล้วตกลงกันว่าจะถอดหลังถอดก้อนโหลดออกถอดก้อนยกออกแล้วก็หลังก็เดี๋ยวจะดูว่าจะต้องโหลดหลังกี่นิ้วแล้วปรากฏว่าพอถอดออกมาโช้คลูกค้าค่ะแตกค่ะโช้คด้านหน้าลูกค้าแตกด้านขวาด้านที่แต่กำลังถอดนี่แหละค่ะแล้วก็ซึ่งลูกค้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโช้คตัวเองแตก เราก็ไม่รู้แต่ก็นึกว่าลูกค้าเนี่ยก็คือเข้ามาแค่เปลี่ยนโช้คแต่เปล่าเลยก็คือลูกค้าเข้ามาแค่อ่าจะให้ช่างอ่ะจัดทรงให้ใหม่
อ๋อพี่ยังไม่ทราบ
ก็เลยไม่ได้บอกลูกค้าค่ะเสร็จแล้วพอยกโช้คไปให้ช่างเนี่ยช่างก็บอกว่าให้ไปถามลูกค้าซิว่าโช้คแตก
ชอบประกันรถไหม
จะเปลี่ยนเลยไหมอ่ะเราก็อ้าวลูกค้าไม่ได้มาเปลี่ยนโช้คหรอช่างบอกเปล่าเขามาจัดทรงใหม่เราก็เลยเดินไปบอกลูกค้าลูกค้าก็เลยโอเคมันแตกก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนเลยก็โอเคค่ะเราก็ได้ทำการแกะโช้คออกมาค่ะเพื่อทำการให้ช่างแบงค์ประกอบค่ะแล้วก็แกะไปเลยเอ้ยไม่ใช่แล้วก็ประกอบไปเลยจ้าเสร็จแล้วก็หิ้วมาใส่ที่รถเลยค่ะนี่จะประกอบใส่ที่รถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกล้อใส่ล้อเลยค่ะคันนี้ก็จะวิ่งน่าจะวิ่งดีกว่าเดิมแล้วแหละเพราะว่าทั้งโช้คแตกทั้งใส่ก้อนยกไม่ได้เพราะใส่ก้อนยกมันจะทำให้รถกระด้างวิ่งยากขึ้นกว่าเดิมโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าลงเลยค่ะด้านหน้าวัดปอนให้เรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ไปขึ้นด้านหลังต่อเลยค่ะนี่เจียถอดด้านหลังออกค่ะจะถอดล้อออกเพราะว่าคันนี้ลูกค้าให้ชักแหนบออกด้วยนะคะก็เลยจะต้องทำการรื้อแหนบออกค่ะเอาแหนบลงมาเลยเพื่อทำการถอดแหนบออกแล้วก็ตอนคันนี้ก็ต้องเปลี่ยนสะดือแหนบใหม่ด้วยค่ะเปลี่ยนตรงเตงหลังใหม่ด้วยโอ้คันนี้ทำเยอะมากมากเลยเพราะว่าข้างหลังลูกค้าใส่ตรงเตงโหลดมาค่ะแล้วก็นี่จ้าออกเสร็จแล้วค่ะอ้าวันนี้มีผู้ชายมาช่วยวันนี้อูมาช่วยค่ะก็เลยไม่ต้องหนักในการหิ้วแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะอูอุตส่าห์เข้ามาช่วยอูเลิกงานก็เลยแวะเข้ามาหาก็เลยโดนงานเลย <laughs> ค่ะเสร็จแล้วเราก็มาถอดแหนบออกค่ะถอดสะดือแหนบถอดแหนบบรรทุกออกเพื่อจะทำการแกะค่ะแกะอ่าแกะแผ่นแหนบออกค่ะที่ลูกค้าสั่งเนาะไม่รู้แต่ก็ไม่รู้เขาคุยกันกับช่างยังไงว่าต้องถอดแผ่นไหนแล้วก็เราก็ไม่รู้เราก็อธิบายได้แค่นั้น <laughs> เพราะรถคันนี้น่าจะเสริมแหนบมาค่ะนะเท่าที่รู้เนาะโอเคเสร็จแล้วพอหลังจากถอดเสร็จแล้วเราก็ทำการประกอบเลยค่ะประกอบคืนที่คืนถิ่นเลยค่ะใส่แผ่นแหนบเข้าไปแล้วก็กดเลยค่ะนี่ค่ะช่างก็ทำการเจียสะดือเนี่ยที่มันเกินออกมาค่ะเจียให้มันสั้นลงเสร็จแล้วเราก็ยกมาใส่ที่รถกันเลยค่ะใส่ตรงเตงใหม่แล้วก็ตรงเตงตัวใหม่ค่ะ เป็นตัวเต็งที่ยาวขึ้นกว่าเดิม แล้วก็นี่จะเอาก้อนโหลดมาใส่ตอนแรกเนี่ยคันนี้ตอนแรกอ่ะช่างกะไว้สามนิ้วก็คือใส่ก้อนโหลดสามนิ้วพอใส่ไปแล้วขึ้นวัดดูระยะมันไม่ได้ค่ะช่างลูกค้าบอกโอเคแล้วแต่ช่างว่ามันไม่ได้มันเตี้ยไปมันดูจะติดยางก็เลยทำการ ถอดใหม่แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดโหลดสองนิ้วไปให้ลูกค้าแทนนะอีช่างนางก็ไปดูฝั่งโน้นอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาทำฝั่งนางค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บของค่ะเตรียมตัวเก็บของแล้วก็เดี๋ยวจะลงรถก็จะเห็นทรงรถแล้ว ลงจ้าปรึ๊บโอเคทรงก็จะประมาณนี้เลยช่างนางก็เดินออกมาอธิบายกับลูกค้าส่วนอุก้าวัดปอนให้เรียบร้อยค่ะเป็นอันส่งงานได้ลูกค้าพอใจเราก็พอใจค่ะเก็บของขึ้นรถคืนลูกค้าให้หมดเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านติดขัดอะไรโทรเข้ามาได้เลยค่ะหรือไม่ก็เข้ามาที่ร้านได้เลยร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์วันนี้ลูกค้ามามืดหน่อยเนอะภาพมันก็จะไม่ค่อยสวยยังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ